ต่อกันที่บทวิเคราะห์ทางการเมืองนะคะ ระบุว่าปมความขัดแย้งทางการเมืองไทยก็เดินมาถึงฉากสุดท้าย นั่นก็คือการออกมาทำรัฐประหารของกองทัพ แม้ว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ผู้บัญชาการทหารบก จะออกมาให้คำมั่นสัญญาหลายต่อหลายรอบนะคะ ว่าเหตุการณ์ดังกล่าวจะไม่เกิดขึ้น ติดตามจากคอลัมน์อัปเดตค่ะ
มาติดตามคอลัมน์อัปเดตจากหนังสือพิมพ์โลกวันนี้ คอลัมน์คิดเหนือข่าว เรื่อง จับตาสี่นาฬิกาวันที่ สิบเก้า เมษายน จากการติดตามสถานการณ์ของสื่อมวลชนหลายสำนักต่างสรุปเป็นประเด็นเดียวกันว่า เมื่อถึงที่สุดแล้วประเทศไทยก็หนีไม่พ้นการรัฐประหาร ไม่ว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาผู้บัญชาการทหารบกจะพร่ำให้สัญญาครั้งแล้วครั้งเล่ารับรองว่ากองทัพจะไม่รัฐประหารเด็ดขาด แต่ความจริงก็ไม่ได้เป็นไปอย่างที่สัญญาไว้ ความเคลื่อนไหวที่เห็นชัดเจนประการแรก คือการเพิ่มกำลังทหาร โดยอ้างว่าเพื่อช่วยรักษาความสงบ จากเดิม ห้าสิบแปด กองร้อย กลายเป็น หนึ่งร้อยสิบสาม กองร้อย นี่เป็นสัญญาณแรกที่มองเห็นชัดเจน และเข้าใจว่าการรัฐประหารครั้งนี้ กองทัพบกจะใช้ขุมกำลังภายใต้การบังคับบัญชาโดยตรงของพลตรีอภิรัชต์คงสมพงษ์บุตรชายของบิ๊กจ๊อดหรือพลเอกสุนทรคงสมพงษ์ซึ่งเป็นที่รู้จักกันดีว่าเขาคือหัวหน้าคณะรัฐประหารล้มรัฐบาลพลเอกชาติชายชุนหวัน มาคราวนี้บุตรชายก็ไม่ทิ้งสายเลือดพ่อ ยังเป็นขุมกำลังหลักของทหารบกที่อาจก่อการรัฐประหารตามข่าวทางลึก ซึ่งระบุตรงกันว่าจะใช้ฤกษ์ในวันที่ สิบเก้า เมษายนเวลา สี่นาฬิกา นอกจากข้อมูลดังกล่าวแล้วยังมีการเปิดตัวของขบวนการเสรีไทยรุ่นที่สาม เป็นทายาทของเสรีไทยในอดีต โดยนายทิติชัยนามได้เปิดเผยผ่านช่องเอเชียอัปเดต ซึ่งบางคนวิเคราะห์เป็นสองแง่ว่างานนี้อาจจะเป็นของจริงหรืออาจจะไม่มีอะไรแทรกซ้อนอยู่เบื้องหลังก็ได้ ที่ว่าเป็นของจริงคือขบวนการเสรีไทยได้ฟื้นตัวเองขึ้นมาจากในรุ่นบรรพบุรุษที่ทำงานช่วยชาติด้วยการต่อต้านญี่ปุ่นในสงครามมหาเอเชียบูรพา มาคราวนี้เป็นเสรีไทยรุ่นที่สามและเป็นทายาทของเสรีไทยในอดีต บางคนมองว่านี่อาจจะเป็นการก่อเชื้อไฟบางอย่างเพื่อเป็นเกมที่จะกระทบเข้าหาปฏิบัติการทางอำนาจของฝ่ายอมาตยาธิปไตย แต่เรื่องดังกล่าวเป็นแค่มุมมองหนึ่งเท่านั้น ไม่ว่าจะเป็นของจริงหรือของไม่จริงแต่หากที่ชัดเจนเห็นจะได้แก่มีการเปิดเผยแผนการรัฐประหารของทหารบกซึ่งถูกใช้คำว่าจิ้งจอกสีเขียว กลุ่มเสรีไทยเหล่านี้ได้ประกาศว่ามีภารกิจสามประการ ประการแรกได้แก่การปราบกบฏ ประการที่สองคือการรักษาระบอบประชาธิปไตย และประการที่สามคือภารกิจฟื้นฟูประเทศไทย สรุปแล้วจะของจริงหรือของไม่จริงก็ยังพิสูจน์ไม่ได้ แต่ที่แน่ๆคือการระบุวันเวลาที่กลุ่มทหารบกกลุ่มหนึ่งเตรียมการรัฐประหารในวันที่ สิบเก้า เมษายน เวลา สี่นาฬิกา สอดคล้องกับการระบุของแหล่งข่าวสายอื่นๆ ข้อมูลเหล่านี้เป็นเรื่องที่ควรจะรับฟังเอาไว้ จะจริงหรือไม่จริงอย่างไร ในวันที่ สิบเก้า เราคงจะทราบแน่นอน ทายาทเสรีไทยรุ่นที่สามได้ระบุว่าพวกเครือข่ายของเขาจะออกมาต่อต้านการล้มล้างระบอบประชาธิปไตย ถ้ามีผู้คิดที่จะรัฐประหารเช่นนั้น มิใช่เฉพาะเครือข่ายของพวกเขาที่มีอยู่ประมาณ เจ็ดหมื่น คนทั่วประเทศไทย แต่หากยังมีเครือข่ายอื่นๆเข้าร่วมด้วย รวมทั้งกองทัพที่ไม่ได้อยู่ภายใต้บังคับบัญชาของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา อาจจะเป็นกองกำลังของกองทัพเรือส่วนหนึ่ง กองทัพบกส่วนหนึ่ง และกองทัพอากาศอีกส่วนหนึ่ง พร้อมกันนั้นยังมีการเรียกร้องให้ประชาชนทั้งประเทศร่วมกันลุกขึ้นต่อต้านการรัฐประหารหากเกิดเหตุขึ้นจริง เข้าใจว่าวันที่ สิบเก้า เมษายนนี้น่าจะใกล้เคียงกับวันวอเวลานอที่คนเสื้อแดงนัดประชุมครั้งใหญ่ และเป็นวันที่ศาลรัฐธรรมนูญชี้ความผิดของนายกรัฐมนตรีในกรณีสั่งย้ายนายถวิลเปลี่ยนสี ล่าสุดนั้นแหล่งข่าวระดับสูงยังบอกว่าฝ่ายอำมาตยาธิปไตยกำลังทบทวนแผนการอย่างจริงจังอีกครั้ง ว่าจะลงมือรัฐประหารหรือไม่ เนื่องจากความจริงที่ถูกเปิดเผยออกมาทำให้ฝ่ายอำมาตย์เสียศูนย์ไปพอสมควร อีกทั้งด้านรัฐบาลโดยหน่วยงานด้านความมั่นคงต่างก็เกาะติดกับเรื่องนี้อย่างจริงจัง ซึ่งเข้าใจว่าที่จริงคงไม่ใช่เรื่องง่ายดายนักสำหรับเวลาเช่นนี้ที่ประชาชนมีการตื่นตัวอย่างเต็มที่ รวมทั้งมีการเตรียมพร้อมที่จะตอบโต้กับใครก็ตามที่มีความคิดเช่นนั้น เพียงแต่น่าสนใจเหมือนกันว่าเลิกรัฐประหารนั้นเมื่อถูกล้วงตับออกมาแล้ว ถ้าคิดการใหญ่จริงจะยังยืนยันวันเวลาเดิมหรือไม่ เพราะถ้าถูกล้วงความลับเช่นนี้ บางทีเรื่องรัฐประหารอาจกลายเป็นเรื่องฆ่าตัวตายของผู้ที่คิดจะเป็นกบฏก็ได้ ต้องจับตาดูว่าเราจะมีคณะรัฐประหารที่ประสบความสำเร็จ หรือมีคณะกบฏเกิดขึ้น และถูกตอบโต้จนถึงขั้นหมดสภาพ ทั้งนี้และทั้งนั้นย่อมขึ้นอยู่กับประชาชนคนไทยผู้ตื่นตัว และรักความเป็นประชาธิปไตยว่าจะเอาจริงเอาจังแค่ไหน